ครับวันนี้นะครับใครที่ยังไม่เคยไปที่ จังหวัดพังงาผมก็แนะนำนะสำหรับผมเนี่ยหลายรอบแล้วนะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่บ้านผมก็อยู่ที่สุราษฎร์นะครับ ก็จะแวะไปเรื่อยนะครับนะ อันนี้เป็นบรรยากาศของการล่อง อ่าวพังงานะครับอยากเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับนี่นี่ก็จะเป็นเรือจากที่อ่าวพังงานะครับแล้วมีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ไปแวะไปที่เกาะเจมส์บอนด์นะครับ หรือเขาพิงกันนะ นะครับ อันเนี้ยเกาะเจมส์บอนด์นะครับ ซึ่งได้ถ่ายทำหนังเรื่องเจมส์บอนด์มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ หรือเขาพิงกันเขาตาปูก็ได้แล้วแต่เขาจะเรียกนะครับ แล้วก็พอเสร็จจากตรงนี้ก็ตะเวนไป นะครับ การรับประทานอาหารก็ไปที่เกาะปัญหยีนะครับ เกาะปัญหยีนี่เป็นเกาะกลางอ่าวพังงานะครับ แล้วก็เป็นชุมชนชาวอิสลาม แล้วก็จะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารที่นั่นนะครับ เราจะไปต่อที่หมู่เกาะอื่นก็แล้วแต่นะนะครับ เพราะว่าวันนี้เกาะปัญหยีก็เป็นจุดพักของเรือท่องเที่ยวนะครับ คือการ เที่ยวที่พังงาก็จะวางอะไรเป็นระบบและซื้อทัวร์สะดวกที่สุดนะครับ จะไม่วุ่นวายอะไรนะเขามีทัวร์ให้เลือกเยอะนะครับ ไปที่ จังหวัดพังงาโดยตรงก็ได้ หรือจะ จองจากจังกรุงเทพมหานครเป็นแพ็กเกจไปได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ จังหวัดพังงานะครับ